พี่น้อง ฝนตก ฝนตก ทักทายสบายดีตอนเช้าๆ พี่น้อง ฝนตก พี่น้องป้องปาย อากาศดีอีหลีบาดนี้ ฝนตกฮำเฟืองสาวสุปราณีน่ะติ เบิ่ง น้ำจนเต็มพี่น้อง เต็มใส่โคงใส่คาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกไม้งามอีหลี ฝนตกแล้ว มันสิตกค่อยๆ รินๆ นะนะพี่น้อง ฝนตกรินตกค่อย แต่มันก็เปียกเบิดเลยเด้น่ะ ถ้าแม่นฮำเข้าก็เปียกหมดยอดแล้วแนวนี้ เบิ่งแน่พี่น้องป้องปาย สิได้เฮ็ดหน้าบ้านใหม่เฮือนสาวสุปราณีนะ เปื่อยเบิดเลยเด้ อันแน่ทางเข้าเฮือนอันนี้เนาะ มันทันได้แล้วหั้นนะพี่น้อง เบิ่งแน่ เปื้อนเบิดหน้าบ้าน ซะว่าเป็นจั่งซี้ อันเด้ เปื่อยเบิดแล้ว จักสิเบิดจักหมื่น อยากเฮ็ดใหม่เด้ เวลาฝนมาแล้วก็บ่ได้มีหม่องอยู่เด้พี่น้อง เด้ เปียกเบิด อยู่ได้แต่ในเฮือน หน้าบ้านนี่คืออยู่บ่ได้เลย วันนี้ฝนตกวันที่ 7 เดือนมิถุนา วันที่ 7 พี่น้อง ตอนเช้า ฝนมาแล้ว เมื่อคืนนี้ไปงาน เมื่อคืนนี้ไปงานอยู่บ้านหนองบัว หนาวหนาว ลมหนาว พี่น้องเอ้ย จนอยู่สิบ่ได้ ยืนร้องเพลงจนสิปลิว พัดอยู่กลางเดิ่นเนาะ ว้าย เปียกหนาวเย็น มาตื่นเช้ามาผัดฝนตก โอ้ย ฮำเฟืองเปียกเบิด ยังบ่ได้ออกนาอยู่ บางแน่ฝนน่ะ อันตกมานั่น มันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง เฮือนสาวสุปราณีน่ะ ซะว่าเป็นจั่งซั้น อันเดทางหน้าน่ะก็เปียกเบิด โอ้ สิม้างออกตัวนี้ ม้างม็อกนี่ออกแล้วก็เฮ็ดใหม่พี่น้อง เอาเสาออก เอาเสานี่ออก มันจั่งสิกว้าง เฮ็ดต่อลงกันใส่กันกับหม่องเฮาจอดรถนี่พี่น้อง โอ้ย หนาว ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้อง อากาศมื้อหนึ่งเป็นอันหนึ่ง มื้อหนึ่งเป็นอันหนึ่ง มื้อนี้ว่าสิกวาดที่อันใบไม้จูด เพราะว่าหากะกวาดได้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าฝนมาแล้วกวาดบ่แล้วซ้ำเด้ ทั้งฝนทั้งลม สิว่าแนวใดซะพี่น้อง ทั้งฝนทั้งลม มันก็สิรินแบบนี้ ทั้งรินทั้งลม โอ้ย หนาว ตกก่อนก็ดีคือกัน มื้องานดองสาวไผ่อย่าตกเด้อ ยากแท้ๆ ได้นี่ เปื้อนเปื้อ บ่มีหม่องอยู่หม่องเซา ดอกไม้หนูทำไมไม่เป็นดอกน่ะ บ่ออกดอกลูก ออกมื้อน่ะเห็นสองดอกสามดอกเซา อันเหี่ยวเลย เบิ่งแน่พี่น้อง มันฮำหมากม่วง เบิ่งหาซุ่มไปได้บ่พี่น้อง ดอกหมากม่วงกะซอ หน้าบ้านสาวสุปราณีนะจ๊ะ ลุงร่อนเป็นคนปลูกไว้บ่จักต้นนี่ เบิ่งแน่ ป๊าดโธ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย จักหน่อยกินได้นี่ อยู่นาก็เต็มต้น สิกินเบิดบาดนี่ ເບິ່ງແດ່ ພໍດີຈັບເລີຍ ພໍດີຕຶງ ພໍດີໃຫຍ່ ບາດນີ້ ໂຫ ເຕັມຕົ້ນເລີຍ ໝາກມ່ວງກະສໍ ເອີຍ ສົມແຂ້ວ. ຝົນຕົກ ບ້ານສາວສຸປານີຈະຕິດຖະໜົນໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕິດຖະໜົນທາງດຳ. ນີ້ ໃຄແນ່ແຕ່ຕິດທາງດຳ ເບິ່ງນ້ຳໄຫຼທາງຈວດໆ ປາດໂທ້ ຕົກແຮງເຕີບ. ຝົນມາຮອດບ້ານຄັນທາຈານແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ບ້ານສາວສຸປານີຢູ່ຄັນທາຈານ ເມືອງໄຊບົວທອງ. ວັນນີ້ຝົນຕົກ ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ຄອມເມັນກັນແດ່ເດີ ມື້ນີ້ຝົນຕົກບໍ່ນໍ? ຕື່ນຂຶ້ນມາແຕ່ເຊົ້າກໍທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານເດີ ຮັກແພງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຄິດຮອດຄິດເຖິງ. ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າ. ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍເລີຍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າບ້ານ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກໍເລີຍພາກັນມາເຄຍຖ້ວຍບ່ວງ ນັບຖ້ວຍ ນັບບ່ວງ ນັບຈານພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍແຕ້ມສີ ແຕ້ມສີໄວ້ ຂຽນຊື່ນ້ອງຟ້າໃສ່.
ຈານງາມເກີດ.
ຮະ?
ຈານງາມເກີດ.
ຈານງາມ.
ເດ້ ເຈົ້າບອກເຂົາມາ
ບໍ່ແລ້ວ 10 ອັນໜຶ່ງ. ເອີ ອັນນັ້ນນະ ມັນໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ໄດ້ ເຮົາເອົາແຕ່ແບບວ່າໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນໄດ້.
ໃຜຊື່ພໍ່?
ເດ້ ນີ້ເດ້ ເຂົ້າມາ ມັນຢຽບມີດ.
ນີ້ຊື່ໃຜ?
ໄຟຟ້າ ແຫ້ງແລ້ວບໍ່ ຫາເກັບ.
ຂຽນໃສ່
ເຮົາຕຽມຈານໃສ່ມື້ງານເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່
ເອົາອັນນັ້ນມາແມ່ ໃຫ້ແມ່ຂຽນ. ເຮີ ສຽງໃຜມາ? ນ້ອງດາວບໍ? ເຂົ້າເຊົ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄາຂຽນ ນີ້ເລີຍ.
ແມ່
ໃຜມາ?
ໃຜແຫຼະ ເຂົ້າເຮືອນອີງ.
ເຂົ້າເຮືອນອີງ. ໃຜ? ຫາກະໄດ້ສອງຕະກ້າພີ່ນ້ອງ ເພິ່ງຈະໄດ້ສອງຕະກ້າເອງ. ຈັດຕຽມໄວ້ແລ້ວນະຈ້າ ຈານຖ້ວຍບ່ວງຈອງຊາມເປັນຖ້ວຍນ້ອຍ ຫາກກະຕ່າເຮົານີ້ອ່ອນໆເດ້ນີ້ ພໍ່ເອີຍ ເວລາຍໍກໍຢ້ານມັນແຕກ ລະວັງເອົາ ຫາມ ບາງແຮງ.
ຕາເກົ່ານີ້ບາງ ເອີ ໄຂ່
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຕາເກົ່າ ກະຕ່າໃໝ່.
ຢ້ານຕາຂອງ
ບໍ່ ກະຕ່າໃໝ່.
ຕາໃໝ່.
ມັນຫາກເປັນລາຄາຖືກກັນເດ້. ຖ້ວຍໂຕນີ້ແຫຼະຊິໜັກ ຖ້ວຍຫາມນີ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິເປັນການເປັນງານ ເພື່ອຊິແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາ.
ก็มาหาเลือกเอามีดที่เฮาซื้อแล้วเนาะ โลหนึ่ง ก็คือสิบ่เอาเมือก็ได้ สิมานับบ่วงบัดนี้ แล้วก็จะเป็นพวกอัน ทัพพี ทัพพีเอาไว้อัน คนลาบคนก้อยเนาะพี่น้อง เก็บเขา พ่อกับลูกนะกินข้าว เอิ้นป้าลุงกินข้าวแล้วก็ลูก กินข้าวกับมาม่าคือสาวไผ่นี่แหละพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแม่บ่ได้เฮ็ดกับข้าว <laughs> เพราะว่าซื้อมาม่ามาแต่นา เพิ่นออกมานา เพิ่นก็เลยอันแวะซื้อมาม่ามากิน กินต้มมาม่าพี่น้อง กินต้มมาม่า <laughs> กระบะ มีแต่จานแบบนี้นะ อันนี้ เอ้ย อันนี้ซื้อมาใหม่อยู่ นี่เลย เฮาก็จะเอาเมือ ป๊าดที่โต ออกใหม่ก็จะแม่นงานสาวไผ่ ซื้อมาแต่ตลาดชานุมานพี่น้อง แล้วก็เอื้อน้ำทิพย์ฝากมาให้สองก้านบ่ นี่ดิ เอื้อน้ำทิพย์ฝากมาให้ แต่ว่าน้องสาวเอาไปใส่ก่อนละสอง เอ้ย บ่หลิ้นตัวนั้นนะลูก แม่สิเอาไว้ไปติดอันนั้น อย่าไปหลิ้น เอาไว้ติดอาหารในถ้วยได้อันนี้นะ เบิ่ง เอามาให้ป้าลุงเบิ่งนี่ บ้า มันบ่แม่นแนวติดตา เจ้าอยากได้เจ้าก็ปาดเอาจักหน่อยหนึ่ง
สิเบิ่ง สิให้ป้าลุงเบิ่งนะ
มา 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 เขียวกินมันอิ่มเนี่ย
ไปหาหยอกป้าลุง หยอกป้าลุงเหรอ ให้ป้าลุงเบิ่งเพิ่นนะ โอเคพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวสาวสุพีเฮ็ดเวียกต่อก่อนเด้อ แต้มถ้วยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ประสุขสุขคน รักษาสุขภาพด้วย สาวสุพีรู้สึกก็ปวดหัวแล้ว เมื่อคืนร้องเพลงตากลมหลายนะ ปวดหัว สิได้มื้อหาซื้อยากินพี่น้องเอ้ย ปวดหัวนะ คิงก็ฮ้อนๆ หุ่มๆ อยู่ได้ มันลม ลมแท้ลมว่าฮ้อน อันฮ้อนๆ อยู่ดีๆ ผัดว่าเทิงลมเทิงหนาวพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ฝนตกบาดนี้ โอเคจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย มื้อละสามฤดู